สวัสดีครับเพื่อนๆที่ เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love อยู่นะครับ หรือ ผู้เล่นใหม่นะครับหรือ ผู้เล่นที่เลิกเล่นไปนานนะครับ และกำลังจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งแต่ ครั้งนี้นะครับ ผมก็จะ พยายาม รวบรวม ข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับมาพูดคุยสรุปให้ฟังนะครับณ ปีปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนนั้น ได้ เข้าใจในตัวเกมมากขึ้นนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับกันอย่างเป็นทางการนะครับกับ เรื่องราว ในเกม Ragnarok M Eternal Love กันนะครับ ใน ครั้งแรกณวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของ Stamina นะครับ เป็นสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ก็จำเป็นต้องรู้นะครับ รวมถึง การเก็บเลเวลตัวละครเบื้องต้นนะครับ สำหรับผู้ เริ่มต้นสร้างตัวละครใหม่สร้าง ไอ ดี ใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น ก็ จะต้อง ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับในการเก็บเลเวลนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องของ stamina เลยนะครับ stamina เนี่ย นะครับ ผู้เล่นก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ คำสั่ง setting ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดสรุปเรื่อง stamina ไว้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย stamina เนี่ยจะมีสองประเภทนะครับ ก็อันแรกนะครับ ที่เป็น Combat Time นะครับ สามารถสะสมสูงสุดได้ต่อสัปดาห์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่เป็น game mode time นั้นนะครับ ก็จะได้รับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อสัปดาห์เช่นกันนะครับ สำหรับ Combat Time นั้นนะ ผู้เล่น สามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ ลำดับแรกเลยก็ จะเป็น ก่อนที่เราจะไปรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ stamina นะครับว่า มีผลดีอย่างไรในการ ใช้งานนะครับเราก็ต้องมารู้ก่อนนะครับว่า ตัว stamina นะครับหรือ Combat Time ที่ ทีมงานใช้คำนี้อยู่นะครับ มันจะแบ่งออกเป็น สามสีด้วยกันนะครับ คือหนึ่งสีเขียวนะครับตามที่เห็นนะ สีเขียวก็จะหมายถึงนะครับเมื่อผู้เล่น ใช้เวลาสีเขียวในการฟาร์มแล้วเนี่ยผู้เล่นก็ยังได้รับ อี เอ็กซ์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตรา drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อื่นๆโอกาสอีกมากมายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ stamina หมด แล้วนะครับก็คือเปลี่ยนจากสีเขียวเนี่ย เป็นสี สีส้มหรือสีเหลืองนี่นะครับ นะ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือสีเหลืองแล้วนะครับมันก็ จะลด นะครับ รายละเอียดลงนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ เราได้รับ อี เอ็กซ์ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ใน ในการได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็โอกาส drop item ต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ stamina สีส้มหรือสีเหลืองไปสักพักเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่ก็ จะถูกลด ความสำคัญลดรายละเอียดต่ำสุด นะครับก็จะเหลือ โอกาสได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ อาจจะเป็นศูนย์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงอัตรา drop ต่างๆนะครับ นะ อัตรา drop item อัตรา drop เอ่อ zeny อะไรต่างๆนะครับก็จะลดลงต่ำสุดเหลือ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนะ อ่ะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลคร่าวๆที่เพื่อนๆจะต้องรู้เกี่ยวกับ stamina หรือ Combat Time นะครับ ที่ เราจำเป็นต้องใช้งานประจำวันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะตามที่บอกไปนะครับ stamina หรือ Combat Time เนี่ย เราสามารถสะสมสูงสุดได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับ สำหรับ <laughs> ตัวนี้ นะก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับเราสามารถใช้ ในการฟาร์มนะครับในการตี monster เพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ เก็บ item ต่างๆจาก monster ที่มีโอกาส drop ให้เรานะครับ ใช้ในการลง Instant Dungeon นะครับที่มีอยู่มากมายณปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับแต่ละ dungeon เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดไว้นะครับว่าดันไหนใช้ stamina หรือไม่ใช้ stamina ในการลงนะครับ แต่ครั้งนี้เรามาดู dungeon ที่ใช้ stamina ในการลงดีกว่านะอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็น รอยแยกละกันนะครับ นอกจากจะมีข้อกำหนดแล้วว่า จะต้องมีตัวละครเลเวลเท่าไหร่ถึงจะสามารถ ลงรอยแยกนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังมีข้อกำหนดเรื่อง stamina ด้วยนะครับดูตรงคำว่า mode time ตรงนี้นะครับ mode time มันมีเลขหกสิบอยู่นะครับซึ่งก็หมายความว่าการลงรอยแยก อันนี้นะครับ จำเป็นต้องใช้ stamina หกสิบนาทีนะครับนะ แต่ก็ต้องบอกอีกว่า stamina ที่ เราจะต้องใช้ตรงนี้นะครับ จำเป็นจะต้องมีสีเขียวเท่านั้นนะ จำเป็นจะต้องมีสีเขียวนะครับผู้เล่น ถึงจะได้รับ รางวัลหรือไอเทม เมื่อ เราเคลียร์จบ แต่ละด่านแล้วนะครับ นะ ถ้าหาก stamina เป็นสีส้มหรือสีแดงนะครับผู้เล่นก็จะไม่ได้รับ รางวัลใดๆเลยนะครับในการ ลงรอยแยกตรงนี้นะครับ หลังจาก stamina หรือ Combat Time ผ่านไปแล้วนะครับเราก็มา รู้จักกับอีกระยะเวลาอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ จะเรียกว่า game mode time ตรงนี้นะครับ game mode time หรือเรียกง่ายๆว่าเวลา ที่ใช้ ลง Instant Dungeon ละกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ Game Mode Time ตรงนี้นะครับผู้เล่นก็จะได้รับระยะเวลาต่อสัปดาห์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะสำหรับตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีก็คือเวลาที่เป็นเลขสีม่วงตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีต่อสัปดาห์ สำหรับเวลานี้นะครับก็อย่างที่บอกไปผู้เล่นสามารถใช้ เข้า ร่วมหรือลง dungeon ที่เป็น Instant Dungeon ได้นะครับที่กำหนดระยะเวลาไว้นะครับ เมื่อเราลง dungeon Instant Dungeon เหล่านี้แล้วนะครับ ตัวระยะเวลาที่มันจะตัดออกเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นตัว game mode time เมื่อกี้นะครับที่เป็นระยะเวลาสีม่วงนะ เมื่อเราเคลียร์แล้วนะครับมันก็จะตัดตัว game mode time ออกนะครับ ก็ตัดออกไปหกสิบนาทีนะก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ เอ่อนอกจากที่จะใช้ลง Instant Dungeon แล้วนะครับ นอกจากที่จะใช้ในการลง Instant Dungeon แล้วนะครับ Game Mode Time นั้นนะยังสามารถใช้ระยะเวลาดังกล่าวในการกำจัดบอส เอ็ม วี พี ในแผนที่ Void Realm ได้อีกด้วยนะครับ แผนที่ Void Realm นี้มีข้อจำกัดนิดนึงนะ ก็คือว่าเมื่อผู้เล่นกำจัด เอ็ม วี พี นะครับกำจัด เอ็ม วี พี ไปแล้วนะครับ ถ้าผู้เล่นยังมีตัวระยะเวลา Game Mode Time หรือ Stamina เกิน หกสิบ นาทีนะครับนะถ้ายังมี Stamina หรือ Game Mode Time เหลืออยู่นะครับ หกสิบ นาทีขึ้นไป ผู้เล่นก็จะได้รับไอเทมจากบอส เอ็ม วี พี ที่ผู้เล่นได้กำจัดไปในแผนที่ Void Realm นะครับ ดังนั้นก็หมายความว่าถ้าผู้เล่นไม่มีระยะเวลา Game Mode Time นะครับ หรือ Stamina ตามปกตินะครับ เกิน หกสิบ นาทีเนี่ยหรือ หกสิบ นาทีนะครับ ผู้เล่นก็จะไม่ได้รับไอเทมใดๆ จากการกำจัดบอสเลยนะครับ ถ้าหากระยะเวลานะครับ Stamina หรือ Combat Time ตรงนี้นะครับ เป็นสีแดงหรือใช้ครบถ้วนไปแล้วนะครับนะตามระยะเวลาที่ผู้เล่นมีอยู่นะครับ จนเป็นสีแดงแล้วนะ เราสามารถเพิ่มระยะเวลาได้อีก เก้าสิบ นาทีนะครับ โดยผู้เล่นทุกคนนะครับ จะต้องมาที่ตู้เพลง ตู้เพลงตรงนี้นะครับ เนี่ยตู้เพลงนะครับ มันก็จะมีอยู่ในหลากหลายเมืองนะครับ รวมถึงในกิลด์ของผู้เล่นด้วยนะสำหรับตู้เพลงอันนี้นะครับ มันมีดีอย่างไรนะ ก็จะเป็นสถานที่ที่รวบรวมเหล่าผู้เล่นมาฟังเพลงนะครับ เมื่อฟังเพลงครบถ้วน สามสิบ นาทีนะครับ ผู้เล่นก็จะได้รับ stamina สูงสุดนะครับ ที่ฟื้นคืนกลับมาให้เราใช้งานนะครับ สูงสุด เก้าสิบ นาทีนะครับนะ โดยตู้เพลงอันนี้นะครับ เราก็ต้องไปหาแผ่นเพลงมานะครับ แผ่นเพลงเนี่ยตามนี้นะครับที่มันมีข้อกำหนดเนี่ย บางบางแผ่นเพลงนะครับผู้เล่นก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าภายในเมืองทั่วไปนะครับ ส่วนบางแผ่นนี้ก็จะได้รับจากกิจกรรมหรือการลง dungeon ต่างๆในการกำจัด monster นะ แต่ก็เอาง่ายๆนะครับผู้เล่นก็ซื้อแผ่นเพลงจากร้านค้าแหละนะครับนะ ก็เอามาเปิดฟังตรงนี้นะครับทิ้งตัวละครไว้นะสามสิบนาทีนะครับเมื่อครบแล้วผู้เล่นก็จะได้รับ stamina หรือ Combat Time มาสูงสุด เก้าสิบ นาทีนะครับเพื่อ ไว้ใช้งานต่อไปนะครับ การเพิ่มระยะเวลานะครับของตัว game mode time ตรงนี้นะครับที่เป็นสีม่วงนะ ผู้ผู้เล่นนะครับผู้เล่นทุกคนก็จะต้องมาซื้อไอเทมใน ร้านค้า Cash Shop นะครับ โดยไอเทมที่ใช้ในการเพิ่ม game mode time นะครับที่เป็นเวลาสีม่วงนะครับ ก็คือตัว Time Adventure Potion ตรงนี้นะครับ โดยหนึ่งขวดเนี่ยผู้เล่นก็จะได้รับระยะเวลา หกสิบ นาทีนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะ แต่ราคาเนี่ยมันก็จะขายอยู่ที่ สาม บี ซี ซี Coin นะครับ นะถ้าผู้เล่นอยาก อยากที่จะเพิ่มระยะเวลาดังกล่าว ก็จะต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องการเก็บ ระดับเลเวล ของตัวละครกันบ้างนะครับก็ เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตัว Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ Job อี เอ็กซ์ พี ก็ เก็บระดับ อี เอ็กซ์ พี ของมันนะครับเพื่อ ให้มีระดับเลเวลสูงสุดเพื่อเอาไปเปลี่ยนอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับผู้เล่นที่นับหนึ่งหรือเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ Novice Level หนึ่งนะครับ ทีนี้การเก็บ อี เอ็กซ์ พี หลายๆคนก็เข้ามาก็อยากได้ ระดับ เลเวลสูงๆอย่างรวดเร็วนะครับนะ การเก็บ อี เอ็กซ์ พี ด้วยตัวเองนี้มันก็โคตรช้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แนะนำไปก่อนละกันนะครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับลำดับแรกที่ จะ เป็นการเพิ่ม ระดับเลเวลของตัวละครนะครับ นะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการทำ quest ในเกมนะครับเป็น quest ในเกมทั่วไปเนี่ยนะ quest ในเกมทั่วไปนะครับมันก็จะมี เอ่ออะไรอะรางวัลนะครับที่เป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Job อี เอ็กซ์ พี นะ ให้กับตัวละครของผู้เล่นเมื่อทำ quest เสร็จสิ้นนะครับ นอกจากนี้นะการทำ quest เสร็จไปแล้วก็จะเป็นการฟาร์มนะครับ การฟาร์มที่ได้ อี เอ็กซ์ พี นั้นนะก็จะต้องมีระยะเวลา Combat Time หรือ Stamina เนี่ยครับตรงนี้ ที่มันเป็นสีเขียวนะครับที่มันเป็นสีเขียวนะ ที่ผู้เล่นยังเหลืออยู่นะครับ ก็เอาไปฟาร์ม monster นะครับ เมื่อฟาร์ม monster เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับมาเพิ่มให้กับตัวละครเรานะครับ การเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือการเร่งระดับเลเวลตัวละครอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันก็มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีเลเวลตัวละครที่สูงในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขออภัยนะที่จำรายละเอียดไม่ได้นะครับนะ เมื่อผู้เล่นมีเลเวลตัวละครสูงถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับผู้เล่นก็ วาร์ปนะครับวาร์ปคาฟ้านะครับไปที่เมืองลั่วหยางตรงนี้นะครับ เมืองเมืองลั่วหยางนะครับถ้าคนที่เปิดแผนที่แล้วนะครับก็ไปแผนที่เวสแลนด์เลยนะครับนะเมื่อเรามาถึงแผนที่เวสแลนด์แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำลำดับแรกนะครับเมื่อระดับเลเวลของตัวละครถึงตามที่ตัวระบบของแผนที่กำหนดไว้นะครับมันก็จะมี quest ขึ้นมานะครับเพื่อให้ผู้เล่นปลดล็อกนะครับปลดล็อกตัว Divinity ตรงนี้นะครับที่เป็นไอคอนตรงนี้นะครับนี่สิ่งแรกที่ผู้เล่นจะต้องทำนะครับเมื่อปลดล็อกตรงนี้แล้วนะครับก็คือว่านะเก็บสะสมไอเทมนะครับเก็บสะสมไอเทมฟาร์มจาก monster ภายใน Wasteland นะครับมาปลดล็อกตัวตัว Conjury Power Potion ตรงนี้นะครับนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับให้กับผู้เล่นนะโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับแค่เราปลดล็อกเนี่ยปลดล็อกนี่แล้วนะครับเมื่อปลดล็อกเราก็ต้องฟาร์ม monster นะครับเนี่ยฟาร์ม monster ในแผนที่นี้นะครับนะได้ไอเทมมานะครับแล้วเราก็ไปแลกนะครับไปแลกตัวยา potion เมื่อกี้นะครับ นี่นะครับมันก็ จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่กลางแผนที่ นะครับกลางแผนที่เวทแลนด์นะ อ่ะเราก็เข้าไป เปิด ร้านค้านะครับ เดี๋ยวนะ กด กดตรงไหน เอา เอา เอาวิ่งไปวิ่งมาอ่ะ อ่ะโอเค กดได้แล้วนะครับเนี่ย เราก็เปิดร้านค้าขึ้นมานะครับมันก็จะมี เอ่อ item potion ให้เราแลกนะครับ โดยเราสามารถเก็บวัตถุดิบตามที่มันกำหนดนะครับนะ เมื่อครบถ้วนแล้วเราก็เอามาแลกนะครับมีเท่าไหร่ก็แลกจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ไม่จำกัดนะขึ้นอยู่กับ เอ่อวัตถุดิบ ที่เพื่อนๆหามาได้นะครับ สำหรับยาตัวนี้ก็เป็น ยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับที่ สูงนะ สูงแล้วก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้มากนะครับเหมาะ เหมาะกับผู้เล่นที่จะพยายามเร่งระดับเลเวลของ ตัวละครตัวเองนะครับ การแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับ ตัว Stamina หรือ Combat Time นะครับแล้วก็ตัว Game Mode Time นะครับรวมถึงการ เก็บเลเวลตัวละครเก็บ อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี เบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาเล่นเกม Ragnarok M Eternal Love นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณในการติดตาม รับชมรับฟังนะครับนะ แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ รายละเอียดใหม่ๆนะครับสำหรับ ผู้เริ่มต้นนะครับใน ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ